พอเวลาถูกับเหงื่อ แต่ฝ้าก็จะกลับมาเพราะว่าผิวเนี่ย มันโดนล้างทินเนอร์
อืม เนื้อนี้ถึงยุคสมเด็จโตครับผ่านการล้างต้องใช้ไปสักพักเนื้อจะจัดกว่านี้อีกเนื้อถึงยุคเลยถ้ามีรอยยุบหลุมเยอะๆแบบนี้ถึงยุคสมเด็จโตเลยครับอ่าสมเด็จโตครับองค์นี้
โอ้นี่ อ้าว ก็ถ้าตอนนี้อดใจรอกันไม่ไหว คำว่าอดใจรอกันไม่ไหวน่าจะไปที่พระสมเด็จกันแล้ว นี่อดใจรอกันไม่ไหวน่าจะไปที่พระสมเด็จกันแล้ว โหดีถ้าบอกว่าพี่ณัฐวุฒิกับพี่เดจังอยู่ซอยเดียวกันนี่ อัศจรรย์จริงนะ
ใช่ อือ
อ่าอัศจรรย์จริงนะนี่
ดูดูสมเด็จหน่อยครับได้ครับพี่โอ้โห
อ้าว แม้จะเหลือแค่ นะ ครึ่งองค์ นี่แต่ก็เข้าใจง่าย ใครที่อยากดูพระสมเด็จเป็นเอาองค์นี้ไปดู
พอพี่ป่อเขารู้ปุ๊บจ้องจะนัดส่องพระอย่างเดียวเลย
ช่องคณะส่งมาอย่างเดียวเลย
อ่า
นี่ฮะชิ้นส่วนพระสมเด็จ
อือหือ ถึงยุคสมเด็จโตครับองค์นี้ โอ้โห โคชสารใช่ไหมพี่
อันนี้เก็บไว้สอนคนดีกว่าเพราะเหลือครึ่งองค์แบงค์
อือหือ
เอาแบบเต็มเต็มองค์ให้ไปดีกว่า นี่ พิมพ์ใหญ่องค์นี้
อือ
องค์นี้นะ เนี่ย พระองค์นี้เป็นพระในบาท กุในบาทวัดอิน
อืมใช่
แล้วกุในบาทวัดอินเนี่ยเขาจะมีคราบดำแล้วอันนี้ล้างออก แต่ล้างออกพอดูเนื้อข้างในที่ล้างแล้วเนี่ยอยากรู้จังเลยว่าพระองค์เนี้ย ถ้าแขวนใช้แล้วโดนไอเหงื่อเข้าไปเนี่ยแต่มันนี่มีร่องร่องรอยการล้างเลยนะ หรือไม่ใช่ในบาทนะแบงค์หรือว่าเป็นพระสมเด็จโตลงรักแล้วล้าง
อือหือ
ทินเนอร์
อืม ล้างเราแห้ง
ประกันแท้ตลอดชีวิตนะ
อืม ล้างเราเนื้อแห้งอ่ะ แล้วองค์นี้สวยด้วยตรงพิมพ์ด้วยครับอาจารย์ในบาทวัดอินอ่า
ไม่ใช่ในบาทหรอกจริงๆผมบอกเลยไม่ใช่ในบาท
อืม
เพราะเนี่ย พระเนี่ยเขาล้างรัก
อืม
ล้างด้วยทินเนอร์
เสียดาย
ผมไม่รู้ว่าคุณผมอยากให้คุณได้ส่องอยู่กับผมจริงๆนี่แท้ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม วัดระฆังนี้แหละครับองค์นี้
เซียนโบราณเขาจะถูเหงื่อเล่นเหงื่อหน่อย
สีเนื้อแบบนี้วัดระฆัง
คุณดูดิ นี่เซียนโบราณเขาแตะเหงื่อ ที่เป็นฝ้าเป็นฝ้าของทินเนอร์ที่ล้างรักเพราะรักติดอยู่ข้างใต้เต็มเลยนี่ พอเล่นเหงื่อแล้วเป็นไง นี่ อ้าว
อือหือ
ที่ไหน พี่อนิจัง
อือหือ องค์นี้ยุค สมเด็จโตนะอาจารย์อ่า
นี่เห็นป่ะพอเวลาถูกับเหงื่อ แต่ฝ้าก็จะกลับมาเพราะว่าผิวเนี่ย มันโดนล้างทินเนอร์
อืม เนื้อนี้ถึงยุคสมเด็จโตครับผ่านการล้างต้องใช้ไปสักพักเนื้อจะจัดกว่านี้อีกเนื้อถึงยุคเลยถ้ามีรอยยุบหลุมเยอะๆแบบนี้ถึงยุคสมเด็จโตเลยครับอ่าสมเด็จโตครับองค์นี้
โอ้นี่ เห็นไหมผมบอกแล้วคือก็พระเนี่ยอยู่กับอยู่กับตัวผม เราได้ส่องเนี่ย
เนื้อเป็นไตแล้วสมเด็จโตครับองค์นี้ โอ้โห
แล้วนี่คือพิมพ์ใหญ่ตรงพิมพ์
ล้างทินเนอร์ทำให้น้ำมันหายไปส่วนหนึ่งครับอ่า
ใช่แล้วแล้วองค์เนี้ยนะถ้าใส่ตลับแล้วไอเหงื่อเข้าแขวนเรื่อยๆสวย
ใช่
คือเรื่องเก๊น่ะตัดออกไปได้เลย
มันต้องรอเวลา อ่า
เรื่องเก๊นี่ตัดไปเลยประกันให้ตลอดชีวิต หยิบมานี่นี่คือแท้ดูง่ายเลยครับ
อืม
แล้วสวยไม่หักไม่ซ่อม เห็นไหม คือพระอยู่กับผมอะผมอะเห็นส่วนที่ลึกของพระ
อืม อือหือ
พระแท้นะให้คุณทำยังไงก็แท้ผมจะบอกให้ ขออนุญาตนะครับ อืม ดูดิแล้วเนี่ยที่เราเรียกสมเด็จโตยุคปลายเพราะอะไรรู้ไหมแบงค์ เพราะยุคปลายพระจะสวย
อืม อือหือเหนือ แล้วแล้วเขาตัดธรรมชาติเลยนะพี่
อันนี้แท้อยู่แล้ว
อืม
เก๋นี่มันคนละเรื่องเก๋นี่มันเนี่ยเขาพระเขามีชีวิต
ใช่ อืม
อกเสียนสุมมีชีวิต
เนื้อย่นเนื้อยุบอะโอ้โหธรรมชาติจริง โอ้โหสองนาทีอาจารย์
อ้าววันนี้ ต้องบอกว่าช่วงนี้ นะครับ ใครที่อยู่ไลฟ์สันขวานจะได้มีโอกาส เพราะพระแบบนี้ผมไม่สามารถจะหาให้คุณได้มันต้องเป็นโชคของคนที่ อยู่ในแต่ละค่ำคืนจริงๆสองนาที
สองนาทีครับ
ขอเขียนราคาใส่มือก่อนไม่เขียนไม่ได้ไม่อยากเฟล
โอ้ยุคปลายพระสวยสมส่วน
ถูกจะสวยสมส่วน
เส้นสุมเด้งคมมาขอบคุณมากครับพี่อนิจจังทุกขังอนัตตาเปิดแรกมาเวลาเดินครับมาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่นห้าพัน บาทเวลาเดินแล้ว โอ้โห
โหนี่ดู พอทะลุเข้าไปด้านในอะนะ
อืม
นี่องค์นี้พอโดนเหงื่อทะลุเข้าไปข้างใน ดูเนื้อ
มาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้แล้วสวย
มาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทแล
แล้วองค์นี้ไม่ใช่เพิ่งล้างนะล้างมา
้ว
ต้องมีหลายปีอ่ะ อ่าลองล้างมามีหลายปีครับ
ถ้าสูตรโบราณแช่น้ำมันมะกอกก็กลับแล้วครับองค์นี้ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เอาละครับใคร
พิมพ์ใหญ่วัดระฆังดูง่ายเนื้อจัดอ่า
อันนี้ปิดประตูเก๊ครับนี่การันตีแท้ให้ตลอดชีวิตครับผม
มาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทมาที่ สองหมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทมาที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับเนื้อหาก็มีการ เซตตัวแบบธรรมชาติพระใหม่พระเก๋ทำไม่ได้ครับอ่าอยู่ที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โห ภาษาเซียนเรียกว่าไม่ต้องลงกล้องเลยองค์นี้
ใช่
อยู่ที่
โอ้นี่องค์นี้
อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับราคาสุดท้าย
ถ้าผมไม่เขียนราคาใส่มือนี่ผมกรี๊ดแน่นอน นะฮะ อะไรนะ
อยู่ที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โห พี่ๆเพื่อนๆ
มาที่ สามหมื่น บาทมาที่ สามหมื่นสองพัน บาทที่พี่ทองดีที่มีความสุข อยู่ที่พี่ทองดีที่มีความสุขครับราคาสุดท้าย สามหมื่นสองพัน บาทโอ้ยมาที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ที่คุณอาทวีครับสวัสดีคุณอาทวีครับอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาททวนปิด
ต้อง ต้องยกไกลแล้วเมื่อ
ไป แล
เมื่อ้
ว
เมื่อกี้มีคนถามหาพี่ทวีด้วย โอ้โหองค์นี้
ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาททวน
นี่
อ่าพี่ทวีผมมาแล้ว
แล้วต้องบอกว่าพี่ทวีนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะยิงเหมือนราชบุรีเมื่อวานอะ
โอ้โห คมจัด
ทดเจ็บ
อ่า
นาทีสุดท้าย
โอ้โห
อ้าว นะครับพี่ทวีผมมาแล้วนะฮะ
โอ้โห
องค์เนี้ย นะฮะ เพื่อนๆดูนะสวัสดีครับพี่ทวีอยู่ไทยใช่ไหมครับ
อ่าคุณ
ต้องอยู่ไทยแน่ๆ
ใช่
ความคมความแม่นพี่ทวีคือเบอร์หนึ่งเนี่ยถ้าพี่ทวีมานะ เอฟ ซี เยอะจะเยอะกว่า เอฟ ซี ผมอีก
ใช่ สวัสดีครับคุณอาทวีสวัสดีครับพี่ทวีอ่า
เนี่ยตอนแรกพระองค์นี้นะไม่ได้เป็นแบบนี้เห็นไหม แต่ด้วยความที่อยู่ในมือผมมาผมส่องผมรู้เลยว่าเนื้อ เนี่ยต่างๆแบบนี้คือยุคปลาย แล้วพิมพ์เนี่ยไม่ได้ถอดด้วย นะขออนุญาตครับผมก็เลยใช้เหงื่อเนี่ยแตะดูนะ
เส้นได้ผมด้วยนะครับอ่า
พอเวลาใช้เหงื่อแตะ ถ้าพระไม่เก่าอ่ะเขากลับไม่ได้
อืม บ้านนี้ไม่ธรรมดา
นี่รอยเป็นหลุมๆแบบนี้บางคนก็เรียกรอยปูไต
อืม
เนี่ยพี่หนึ่งมานะพี่ทวีมานี่พี่หนึ่งมาเลยเพราะว่าพี่หนึ่งพี่ทวีรู้จักกันมาก่อนอยู่พี่หนึ่งอยู่ประจวบพี่ทวีมีฟาร์มกุ้งอยู่ประจวบ
อ๋อ อ่าสวัสดีครับพี่ทวีควบม้าเร็วเข้าเชียบเชียบ
โหแล้วนี่องค์นี้สวยนะ
ปางสมาธิด้วย อืม หมื่นหกครับพี่ อือทีเด็ดเลยเนี่ย ปิดเราตามด้วยหนึ่งหมื่นหกพันจ้า อ่า อือหือ ทีเด็ดเลยพี่ทีเด็ดเลย โอ้ ปิดเราตามด้วยหนึ่งหมื่นหกพันครับองค์นี้ อือหือ มีคนปิดไหมเนี่ย แจ่มจริง ระหว่างรอพี่โอ๊ตเข้าห้องน้ำนะครับ องค์นี้ หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับพี่ สวยด้วยนะ อืม อือหือ คลาสสิกมาก เนี่ยนี่ พระทนกระบองในตำนาน นี่ เมื่อกี้ มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าต้องการสายเหนียวใช่ไหม อันนี้เลยพี่พี่บอม แนะนำสายเหนียว หน่อยพี่ขอองค์เดียวเน้นๆนี่องค์นี้เลย ลองได้เลยพี่นี่ นี่ ถ้าไม่เหนียวมาเฟี้ยงหัวผมเลย
เหนียวจริงเหรอถึงขึ้นชื่อ
เอ้าก็เหนียวจริงอะพี่นี่
จริงๆเหรอถึงขึ้นชื่อ
ไม่เหนียวมาเฟี้ยงหัวผมเลยนี่เหนียวแน่นอนถ้าพี่ต้องการพระไส้เหนียวนะ เอเหนียวจริงนะครับอ่าเนี่ย พระทนเรื่องรองเอ้ยพระทนกระบอง เรื่องความคงกระพันองค์นี้อยู่หัวตารางใช่ครับ นักเลงสมัยก่อนเขาแขวนพระนะครับพ่อโตบางกระทิงนะอ่าปางสมาธินะปางสมาธินะครับจะแพงกว่าปาง นะอ่าปางมารวิชัยนะครับแล้วก็หายากกว่านี่อ่าเนี่ยแบบที่พี่หนึ่งบอกเนี่ยครับพ่อโตบางกระทิงปางสมาธิหายากและนิยมกว่าปางมารวิชัยอ่าใช่ครับพ่อโตวัดบางกระทิงพี่นะครับนี่ทีเด็ดเลย โหหมื่นหกเบามากนะพี่ อันนี้สุดจริง พระที่ปู่ย่าตายายเขามั่นใจแขวนกันโอ้โห ทุกวันนี้นะผมบอกเลยนะได้ยินแต่ชื่อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตัวจริงกันดีกว่า อ่านี่ใกล้ๆ อ้าวได้ครับพี่นะ ได้ครับเดี๋ยวผมเอาโมเดลไปตั้งแทนอ่า เดี๋ยวผมเอาโมเดลไปตั้งแทนพี่โอ้โห แล้วดูครับแร่มะขามเต็มเลยเนี่ย โอ้
มีใครปิดไหม
ยังครับ
ก็นี่ไงเราจึงบอกไงว่า ถ้าเกิดว่าทุกวันนี้นะ
อืม
คนเวลาเจอพระแบบนี้แบงค์
อืม
หนึ่งอย่างเลย
อืม
คนที่เข้ามาเล่นพระระดับห้าปี นะ จะพลาดโอกาส คุยกันผมชอบคุยนะมานั่งคุยกัน คนที่เล่นพระ ห้าปีหลังอะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตาแบบนี้พระอะไร
อืม
อ่า ส่วนคนที่สะสมพระ พอมาเจอพระแบบนี้นี่คือพระยอดนิยมของวงการจะกลัวเก๊ จะเป็นแบบนี้นะครับ คนที่เล่นพระห้าปีหลังเนี่ย นะ พระ ที่เป็นยอดนิยมของวงการเนี่ย มีมากกว่าร้อยประเภท ที่หลักแสนหลักล้าน แต่พอโลกโซเชียลเข้ามา ในระดับ นะช่วงนะห้าถึงสิบปีหลัง จะเจอแต่พระที่ยังพอเหลือให้เห็น
อืม
เห็นไหมเวลาเราเข้ามาเจอโลกโซเชียลอ่ะเราจะรู้จักพระยอดนิยมไม่กี่อย่าง
ใช่
เพราะพระยอดนิยมหลายหลายอย่างเนี่ยไม่มีใครเอาออกมา ขายหรือนักขายโซเชียลเนี่ยไม่สามารถจะหาเข้ามาใน โซเชียลได้
อืม
เนี่ย
นักเลงในอดีตเขาแขวนไปดูลิเกงานวัดอ่า
อ่าแล้วผมอยากจะบอกว่าพระที่ได้รับการการันตีว่าเหนียวที่สุดในประเทศไทยนะ
อืม
ในประเทศในวงการนี้เลยคือพระกูบางกระทิง
อืม อยากดูแลบางไผ่เป็นบุญตาแบ่งพ่อแพรครับอาจารย์พรุ่งนี้ติดงานครับ
<laughs> ครับผม
พี่บารมีพ่อกล้วย
นี่ ครับ นะผมบอกเลยนะเห็นไหมครับ ถ้า เวลามีพระแบบนี้เข้ามา คนจะกลัวเก๊กับคนอยากรู้ว่าพระอะไร
อืม
นะเพราะบางคนยุคใหม่ไม่รู้เลย
ไม่รู้
อ่ากับยุคเก่าเนี่ยที่รู้แต่กลัวเก๊
อืม
ถ้าเซียนพระไม่มาพิมพ์ไม่มาบอกไม่มาคุยกัน
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
อืม สามเหนียวอยุธยามีบางกระทิงวัดตะไกรกระช่ายหรือวัดเจ้าชายผีดุ
ถูกต้องครับขอบคุณมากๆเห็นไหมครับ
นะ
ดังนั้นพระแบบนี้นะเวลาเอามาในไลฟ์เนี่ยที่ผมให้หมื่นหกเนี่ยเป็นแสนนะครับ บางกระทิงอ่ะมีตั้งแต่สี่หมื่นห้าหมื่นสวยๆถึงแสนแต่แสนอ่ะคือหน้าตาชัดๆแล้ว นะ ลงรักลงทอง
อื
บางกระทิงที่สวยๆจะแพงมาก
ม อืม
นะจะมีสองพิมพ์คือมารวิชัยกับสมาธิ เห็นป่ะ
อืม
อ่าผมจึงบอกเลยว่าเซียนพระครับ นะคุณต้องให้ในสิ่งที่ นะนักสะสมยุคใหม่เนี่ยเขาจะได้ประโยชน์ก็คือหนึ่งบอกให้เขารู้จักพระที่มันขายได้จริงๆพระที่มันเป็นยอดนิยมจริงๆแล้วไม่มีวันลดคุณค่า พิมพ์ Google คำว่ากูบางกระทิงเนี่ยอ่านประวัตินี่ขนลุกเลย
ใช่
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่รู้ว่าพระหน้าตาแบบนี้เรียกอะไรเนี่ย
อ่า
เขาก็ไม่ไปหาข้อมูล
อืม
สองสำหรับคนที่หาข้อมูลรู้จักแล้วแต่กลัวเก๊ถูกไหมถ้าผมเป็นเจ้าของพระผมบอกว่าแท้ เออกับใช่ดิพระโอ๊ตนี่แต่ถ้าเพื่อนๆช่วยกันบอกว่าแท้คนจะกล้าจำกล้าถามกล้าทำความเข้าใจไง
อืม
วิธีดูบางกระทิงแท้เป็นยังไงหยิบมาปุ๊บเนื้อดินต้องห้าร้อยปีขึ้น
อืม
ห้าร้อยปีขึ้นเปรียบเทียบกับอะไรบ้านกลางไงกูวัดกระชายไงองค์นี้แท้ไหม
ใช่ อืม แท้
เออ เห็นไหมซึ่งเนื้อของพระเกจิเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปู่บุญไม่ว่าจะเป็นพ่อโหน่งไม่ว่าจะเป็นพ่อพวงวัดกก
อืม
ไม่มีทางเก่าเท่านี้
ใช่ อือหือสบชมหลังองค์นี้หน่อยครับอาจารย์พี่เกสัญญา
ได้เลย โอเค นี่แล้วต้องบอกเขาด้วยว่าพระบางกระทิงเนี่ย คือแล้วก็มีประเด็นอย่างนี้อีกนะแบงค์บางกระทิงเนี่ยพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ที่เขาทำเรื่อยๆเพราะแทนก็เอามาทำยุครัตนโกสินทร์ก็ทำ
โอ้โหโด่งดังมาก
อ่าคนก็จะไปเจอย้อนยุคก็ถึงยุคอีก
อืม
อ่าจะไปเจอย้อนยุคก็ถึงยุคอีก ดูง่ายไหมอ่าพอเวลาคุณส่องเข้าไปตามรอยปริแยกปริแตก เนื้อก็จะเก่าเป็นชั้นๆเหมือนบ้านกลางไง
อื ม พระที่พระนเรศวรสร้างไว้ อ่า พ่อตาให้ผมมาหนึ่งองค์ครับพิมพ์สมาธิพี่อุทัย
ขอบคุณครับนี่เวลาคุยกันแบบเนี้ยผมไม่รวยเพราะเงินหมื่นหกแล้วจริงๆอ่ะให้ผมประมูลอ่ะ
โอ้โห
ก็ไม่ใช่ราคานี้
ล้ำค่าส่งคุณค่ามากครับสมเด็จโตสร้างพระผงยังล้อพิมพ์กุบางกระทิงด้วยครับพี่ณัฐวุฒิ
ใช่
ปาดหลังสวยเลยครับอ่า
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นบางกระทิงแท้ๆเนี่ยเห็นไหมพระเขาจะล่ำ ใหญ่ถ้ายุคหลังถอดมาจะเล็ก
จะเล็กพี่ แท้ดูง่ายเนื้อเดียวกับบ้านกลางอ่า เนื้อเป็นหินศิลาแล้วโอ้โห
เรื่องของเรื่องคือวันนี้เป็นวันที่ผมอะ ถ้าพูดตรงๆคือพระบ้านเนี้ยผมกำไรแล้ว นี่ ใครอยากได้บางกระทิงแท้ๆไปแขวนหรือไปดูนะ เอาองค์นี้ไป
สองนาทีอาจารย์
ไม่ต้องประมูลหรอก
ไม่ต้องประมูลพี่
นะปิดให้ทันถือว่าเป็นของขวัญจากผมหัวใจรัวๆมา
เขาไล่กับพี่ยังมีหน้ามีตาอยู่เลยอาจารย์
อ่าปิดให้ทันถือว่าเป็นของขวัญจากผมเอารู้คุณค่าแล้วใช่ไหม
อ่า
<coughs> เออ นี่
โอ้โห
<coughs>
เบาจังหมื่นหกหลิวจีวรยังชัดเลยครับพี่อนิจัง
องค์นี้เป็นอย่างนี้เป็นที่จังตรงแขนเนี่ย เขาเติม
อ๋อ
อ่าผมไม่รู้ว่าตรงแขนเนี่ยเขาเติมเทียนเพราะแหว่ง แต่ก็ไม่น่าแหว่งนะ
อืม
ใช่ป่ะตรงแขนนี่เหมือนเขาเติมเทียน ถามว่าพระนะถ้าเขาไม่ไม่อนุรักษ์ไม่ทรงคุณค่าเขาไม่เติมไว้หรอก
ใช่ หมุนเลี่ยมเลี่ยมกรอบมาป่ะพี่ อัด อัดขอบ เลี่ยมทองสมัยก่อนอัดขอบ
นะครับ
มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะ
เอานี่
โอ้โห
<coughs>
เท่าไหร่ครับพี่องค์นี้
เอาว่าราคาจริงๆของบางกระทิงถึงยุคก็ต้องเท่าไหร่ก่อน บางกระทิงอ่ะมีแบบหลักพันกับแบบหลายๆหมื่น
อืม
เพราะถึงยุคกับไม่ถึงยุคถ้าถึงยุคองค์จะใหญ่
อืม
นี่ล่ำเขาที่เรียกพ่อโตไง
พระประสบการณ์ผมเลยครับ ผมชอบพระเพราะพ่อโตนี้แหละดีเจสัญญา
อืม
โห
อ่ะวันนี้มีกำไรแล้วปิดกันให้ทันนะ
เท่าไหร่พี่
องค์นี้ใครเอาเอานี่เอาเลยจากใจเลยเอาหมื่นเดียว
ฮะ
เอาหมื่นเดียวไป
ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งหมื่นครับองค์นี้
เออ มีนะ
โอ้โห
โอกาสเท่าเทียมกันเอาหมื่นเดียว
ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งหมื่นครับพี่องค์นี้อ่าโอ้โห
นี่บางกระทิงแท้ๆนะ
นิ้วใต้หลักแหลครับโอ้พี่
เออนี่บางกระทิงแท้ๆเอานี่
ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งหมื่นพี่ปิดหนึ่งหมื่นพี่สู้ อืมพี่สุริยันเท้าเชียงปิดหนึ่งหมื่นใช่ไหมครับพี่อ่าปิดแล้วตามด้วยหนึ่งหมื่นนะครับอ่าขาดศูนย์ไปตัวหนึ่งลูก
ขาดศูนย์ไปตัวหนึ่งไม่ได้นะครับ
ขาดขาดไม่เต็มที่พี่
เออนะ บินปิดให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะไม่ทันเขา
บวกอีกเก้าพันก็ได้พี่อ่า
เนี่ยเก๋ยังแพงกว่านี้
ปิดหนึ่งหมื่นอ่าพี่สุริยันเท้าเชียง โอ้โหพี่ประสิทธิ์ชัยปิดไม่ทันนะครับรายการนี้พี่สาครไม่ทันครับปิดกันมาเต็มเลยพิธีรักสิทธิ์ไม่ทัน